น้องไอรับครูเต้ยทักหาคุยได้หมดถ้าเขาโสดไม่ยุ่งคนมีเจ้าของเพราะผิดศีล หลังจากที่ครูเต้ยอภิวัตยอมรับว่าจีบน้องไองานนี้ ก็ทำให้หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ถามถึงประเด็นดังกล่าวในขณะที่น้องไอไลฟ์ใน TikTok ซึ่งสาวสวยสุดแซ่บได้เคลียร์ชัดๆถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยว่า ครูเต้ยทักมาจีบจริงไหมแล้วทำไมไปยุ่งกับคนมีครอบครัวแล้วว่า ก็ตามที่เขาพูดเลยค่ะหนูไม่เคยคุยกับผัวใครนะคะเอาจริงๆคนทักมาเป็นแสนหนู ก็คุยตามที่เขาทักมาคบไม่คบก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่าคุยไหมก็คุยไม่ได้คุยคนเดียวค่ะกับครูเต้ยตามที่พี่เขาบอกเลยค่ะพี่เขาทักมาประมาณต้นเดือนมกราเขาก็เลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้วนี่ไอไม่ได้คบกับใครนะคะไม่ได้มีแฟนจีบได้ค่ะเวลคัมผู้หญิงผู้ชายค่ะหนูอยู่ของหนูอย่างนี้อยู่แล้วหนูไม่ได้คุยแบบในเชิงแบบนั้นไอโสดค่ะตั้งแต่มีเรื่องดราม่าก็ไม่ได้คุยเลยนะคะเพราะหนูรู้สึกแค่ว่า ไม่ได้อยากมีปัญหาเข้ามาในชีวิตแค่มีพวกนี้ เป็นเพื่อนก็มีปัญหามากพอแล้วหนูไม่ได้อยากมีปัญหาเพิ่มหนูโสดและหนูก็คุยกับพี่เขาตอนเขาโสดหนูไม่เคยคุยกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วค่ะถ้าหนูรู้ว่าใครที่มีครอบครัวมีแฟนหนูไม่คุยด้วยอันนี้หนูพูดจริงๆถามว่ามีคนที่มีครอบครัวมาคุยไหมก็มีแต่หนูไม่คุยนะพี่เต้ยมีครอบครัวแต่ตอนที่เขาคุยกับหนูเขาเลิกกับแฟนเขาไปสักพักแล้ว ก็คือหลายเดือนแล้วหนูไม่ได้คุยกับเขาตอนที่เขายังอยู่ด้วยกันนะมาคุยตอนที่เขาเลิกกันแล้วคนโสดจะคุยกับใครก็ได้ไม่ผิดแค่ไม่คุยกับคนมีเจ้าของก็พอแล้วค่ะหนูไม่มีทางเลือกเหรอหนู ก็แค่คุยกับคนที่ทักมาเฉยๆโสดมาขนาดนี้ก็เลือกสิไม่ใช่ว่าเราไม่เลือกถามว่าเคยมีแฟนไหมเคยมีค่ะแต่ตอนนี้โสดแต่หนูไม่เคยยุ่งกับคนมีแฟน หรือมีเจ้าของเพราะพ่อบอกว่ามันผิดศีลคุยได้หมดถ้าเขาโสดหลังจากที่ครูเต้ยอภิวัตยอมรับว่าจีบน้องไอ้งานนี้ก็ทำให้หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ถามถึงประเด็นดังกล่าวในขณะที่น้องไอไลฟ์ใน TikTok ซึ่งสาวสวยสุดแซ่บได้เคลียร์ชัดๆถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าครูเต้ยทักมาจีบจริงไหมแล้วทำไมไปยุ่งกับคนมีครอบครัวแล้วว่าก็ตามที่เขาพูดเลยค่ะหนูไม่เคยคุยกับผัวใครนะคะเอาจริงๆคนทักมาเป็นแสนหนู ก็คุยตามที่เขาทักมาคบไม่คบก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่าคุยไหมก็คุยไม่ได้คุยคนเดียวค่ะกับครูเต้ยตามที่พี่เขาบอกเลยค่ะพี่เขาทักมาประมาณต้นเดือนมกราเขาก็เลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้วนี่ไอไม่ได้คบกับใครนะคะไม่ได้มีแฟนจีบได้ค่ะเวลคัมผู้หญิงผู้ชายค่ะหนูอยู่ของหนูอย่างนี้อยู่แล้วหนูไม่ได้คุยแบบในเชิงแบบนั้นไอโสดค่ะตั้งแต่มีเรื่องดราม่าก็ไม่ได้คุยเลยนะคะเพราะหนูรู้สึกแค่ว่า ไม่ได้อยากมีปัญหาเข้ามาในชีวิตแค่มีพวกนี้ เป็นเพื่อนก็มีปัญหามากพอแล้วหนูไม่ได้อยากมีปัญหาเพิ่มหนูโสดและหนูก็คุยกับพี่เขาตอนเขาโสดหนูไม่เคยคุยกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วค่ะถ้าหนูรู้ว่าใครที่มีครอบครัวมีแฟนหนูไม่คุยด้วยอันนี้หนูพูดจริงๆถามว่ามีคนที่มีครอบครัวมาคุยไหมก็มีแต่หนูไม่คุยนะพี่เต้ยมีครอบครัวแต่ตอนที่เขาคุยกับหนูเขาเลิกกับแฟนเขาไปสักพักแล้ว ก็คือหลายเดือนแล้วหนูไม่ได้คุยกับเขาตอนที่เขายังอยู่ด้วยกันนะมาคุยตอนที่เขาเลิกกันแล้วคนโสดจะคุยกับใครก็ได้ไม่ผิดแค่ไม่คุยกับคนมีเจ้าของก็พอแล้วค่ะหนูไม่มีทางเลือกเหรอหนู ก็แค่คุยกับคนที่ทักมาเฉยๆโสดมาขนาดนี้ก็เลือกสิไม่ใช่ว่าเราไม่เลือก ถามว่าเคยมีแฟนไหมเคยมีค่ะแต่ตอนนี้โสด แต่หนูไม่เคยยุ่งกับคนมีแฟน หรือมีเจ้าของเพราะพ่อบอกว่ามันผิดศีลคุยได้หมดถ้าเขาโสด